หิ่งห้อยเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่สามารถเรืองแสงได้จริงๆ แสงของหิ่งห้อยเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติที่เรียกว่า bioluminescence ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีในส่วนท้ายลำตัวของมัน แสงนี้ไม่ร้อนเลย เรียกว่าแสงเย็น เพราะไม่ใช้ไฟหรือความร้อนเหมือนหลอดไฟ หิ่งห้อยใช้แสงเพื่อดึงดูดคู่ครอง และบางครั้งก็ใช้สื่อสารกันในความมืด ในบางพื้นที่ของโลก เช่นประเทศไทย ญี่ปุ่น และมาเลเซีย หิ่งห้อยจะออกมาพร้อมกันจำนวนมาก ทำให้ท้องฟ้าและต้นไม้ส่องแสงระยิบระยับสวยงาม ราวกับมีดาวอยู่บนดิน แต่ปัจจุบันหิ่งห้อยเริ่มลดจำนวนลง เพราะมลภาวะทางแสงและน้ำเสีย ดังนั้นเราควรรักษาธรรมชาติไว้ เพื่อให้หิ่งห้อยยังคงส่องแสงงดงามให้เราได้เห็นตลอดไป